สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบเด้อสบายดีเนาะ <coughs> ตอนนี้สาวแพงก็มาเฮือนจานขีดพี่น้อง มาเฮือนจานขีดเนาะ สิมาสั่งเอาปลาเนาะเอาปลาไปอันใส่งานอันนี้แหละ งานแจกลุงทุยเนาะมื้อนี้ เป็นมื้อกาเกียมงาน เนาะก็คือตอนแรกก็ยังบ่ทันมีกับเขาว อีหยังเนาะสาวแพงก็เลยว่า เดี๋ยวสาวแพงสิไปเอาปลาเนาะมาเฮ็ดกินแรงว่ะ เพราะว่าก็มีงบมีงบทางอัน คุณพี่ละไม้เนาะ เอื้อยละไม้ทั้งเยอรมันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซอยปลาเป็นจำนวนอยู่สิบโลเนาะ เพิ่นซอยเขามาตั้งแต่มือเพิ่นเสียพุ่นแหล้วเนาะมือลุงเสียแต่ สาวแพงก็บ่ได้เอาไปเนาะเพราะว่า มีทางซ้ายเขาเขาเบาแพงเนาะทางเบาแพงซอยเรือเขามา หกสิบโลแล้วมันหลายเนาะสาวแพงก็เลยก็เลยโจะ โจะไว้ก่อนก็เลยว่า สิเอาไว้ มืออันเตรียมงานเด้อเอื้อยว่ะ เอื้อยเพิ่นก็เห็นดีเห็นงามนำกันเนาะ เพราะว่า ซุมเฮากับปรึกษากันเนาะปรึกษา ทางเป้าเหมาแน่ เว้ากับเขาเฮือนเขาเจ้าแน่เนาะ เว้าว่าเอาไว้ เฮ็ดมือเตรียมงาน พอดีก็เหมาะเจาะเลยเนาะพี่น้องเพราะท่านมีหยังกินดอกตอนแรกอยู่เนาะเพราะว่าตอนเที่ยงกับซุเพิ่น อ่าเฮ็ดไก่บ้านลาบไก่บ้านเนาะสู่กันกิน แล้วก็ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วก็ตอนแรกเนี่ยพอท่านมีหยังกินกับซาวแพงก็มาเอาปลาเลยเนาะ เป็นจำนวนเงินเอ้ยเป็นจำนวนปลาอยู่สิบโลเนาะ มากับบ่เห็นจานขีดเดี๋ยวเห็นแต่แม่เพิ่นก็สิเอาน้ำแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง มาติดเด้อป้าเด้อ เมื่อเช้านี้เห็นจานขีดผ่านหน้าบ้านอยู่เพิ่นไปเอาปลาเนาะเมื่อเช้านี้เนาะ เพิ่นไปเอาปลาพอดีเหมาะเลย อีกอย่างสาวแพงก็อยากอุดหนุนจานขีดเนาะ ทางเอื้อยละไม้คือกันก็อยากให้อุดหนุนจานขีดเนาะ เพราะว่า ป้าอยู่ตลาดนี่ก็สิถือกว่า อยู่บ้านเนาะแต่ซุมเฮาก็อุดหนุน ช่วยเหลือกัน โอ้ป้าบักหลายตักได้สามโตหนึ่งบ่แพง
สิบโลฉันบอก
แมน
เอากระสอบเอา
ไปดีพี่น้องบ่แพงมาตักเองเลยจานขิดบ่อยู่
นี่ใส่นี่ได้นี่
ติดติดเบิ่งดูค่ะกระถุงน้ำมันเท่าใดหรือว่า ตักออกจากเก็บใส่ถุงยางติดบ่ป้า
บ่เขาเจ้าติดแล้วเขาเจ้าหู
ใส่กระสอบโล
อืม โอ้บานนี้
อ่ะเจ้าว่าข่อยสิได้จักโตสาวแพง
สาม นะ <laughs> ซื้อเลขกระถือ <laughs> สามตัวอีหลีระวังไม่ทางตาแพ่ว่า
อืมคุณย่า
<laughs> มาอยู่ทางก้นอยู่
โอ้ยลงปีอีกครับ
ได้เลยบ่จัก
ตา เฮ้ยมาทางได้คือ
เจ้าว่าข่อยสิได้จักโต
สี่ จักโต
หกหกที่ตัวน้อยๆ
หา
ป้าคือยังยังขนองใช่ป่ะ
พอดีย่างป่ะเลย
เออ เออ
พอดีย่างแสบ
อย่างนี้อย่างนี้แบบ ใช่ดอกมันบ่มีขี้ไก่ขี้กาดอกระวัง
ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณไปทางเอื้อยหลายๆเนาะที่คอยช่วยเหลือตลอดเนาะ
โอ้ย เฮ็ดใส่แทนใส่แม่นอันนั้น
คุณหลายๆเด้อ ที่ช่วยเหลือเข้ามา
แมน
เป็นปูเป็นปลาเป็นอาหารต่างๆเนาะ
แมน
อ่า
เอาที่เป็นเอางอกคือ
ปิดเบิ้ง
แค่ลืมเลยแหละผู้ฟังแห้งเลยแล้ว
ได้แล้วสบ
เอาอัดเอาเอามัด
เดี๋ยว เลยเหรอ
เอาออกก่อนตัวหนึ่ง
พอดีเลย
ใช่พอดี ปลาเบิ่งดู
เอาเอาปลาเอาเอามันมัน
เอามัดโฮมๆกันเขาดู
อืม
เลย
เลยจะขีดขีดเดียว
นิดเดียว
ตาข่อยก็บ่อยากเห็นหุ่งดอก
นิดเดียว
แม่นบ่
แม่น
ขีดเดียวหรือสองขีดเบิ่งดูหะบ่แพง
โอ้โลสิบโลสองขีด
สิบโลสองขีดป่ะ เดี๋ยวเงินข่อยสิมาจ่ายน้ำเพิ่นน้ำหลัง
เรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็สิเบื่อส่งเหมาะให้เพิ่นเนาะอยู่งาน
โดย มาหอเทือนแล้วเนาะพี่น้อง มาหอเทือนเพิ่นแล้ว สาวแพงกะ ให้ปลาโทเนาะปลาโทปลาจันทามาหับเนาะ มาหับป่า ก็สิได้เห็ดบ่เห็ดกินยามมื้อแรงเนาะตอนนี้ก็ สี่โมงห้าโมงแหละ พอดีเห็ดกินแรง ปลาจันทามาแล้วบ่
ว่าใครอ่ะ คู่อย่างก็คนก็ลงมา
เราพี่น้อง ตาแพงก็สิแกะปลาให้เบิ่งเลยเนาะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
มาเต้ก็อยากเข้าน้ำคือกันเฮ้ย
อืมพี่น้องได้มาแล้วเนาะสิบโลสองขีด
สิบโลสองขีดเนาะ
เป็นของ
ของคุณพี่ละไม้เด้อ
คุณแม่ละมะ
ที่ซอยเรือเขามาเนาะ
โดย
สบายดี ยังบ่ได้นั่งกิน
ใส่ยังก็ได้ขอยังใส่สม
เอา
เอาเอานะแม่เอื่อยกล่าวคำขอบคุณเอื่อยนะแม่
ขอขอบคุณเด้อสิมาซอยเรือเกื้อกูล แล้วอายุดีมีแห้ง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อ มาซอยเรือ
โดย
และอาเจ้าอยู่ดีมีแห้งไปทางหน้าไม่มีผู้สวยเรือเจ้าเด้อไปทางเหนือมีผู้สวยอยู่ แล้วต้องฟังขาวมีแต่เงินแต่คำ แล้วเอาบุญนำกันศาสตร์นี้ศาสนาสาธุอืม
โดย สาธุเนาะ
โทษได้บัดเออโทษกล่าวคำขอบคุณ
สาธุ ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อขอบคุณหลายๆที่เจ้ามาซอยเรือ คือพอมันจะเสียชีวิตไปแล้วให้เจ้ามามีบุญหมั่นควรยืนเป็นผมไฟโซ่โค้หมใจให้ลูกให้หลาน ให้เจ้าห่างเจ้ามี
ต่อไปแบบนี้
คิดเงินก็ให้เจ้าได้เงินเด้อคิดทองให้เจ้าได้ทองเด้อคือเขาเจ้าที่จะช่วยสู้เรือเกลือคุณ ปูปลางามๆก็สู่เสื้อคนสุขคนยาก
โดย
อืมเบิดไปเลยแหละ
กาบ่าวแพงก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางคุณแม่ละม้ายเนาะที่ช่วยเหลือเข้ามาเรื่อยๆบ่ว่าจะครอบครัวใด ตกทุกข์ได้ยากความลำบากเพิ่นก็ช่วยเหลือมาโดยตลอด บ้านนาโมงนี่เกือบคู่หลังคาพี่น้องเอ้ยทางคุณแม่ละม้ายเพิ่นก็
โดย อืม
ช่วยเหลือมาโดยตลอดเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อทางคุณแม่เนาะมีความสุขมีความเจริญ และก็ร่ำรวยร่ำรวยสุขกายสบายใจเด้อทางคุณแม่ละม้าย
โอ
ขอบพ้ระคุณหลายๆเนาะ
อ้าว ในบ้านนี้เฮากะ
อ่ะ
เตรียมเอิ้นกันมาเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บัดนี้ค่ำแล้ว
แม่น
ไปใส่เบิดเบาโลได้เด้อ
ฮัลโหลไปนำจันคิด
ไป เห็ดขาด
จึ๊กจึ๊กได้ก่อนก็ได้ เนาะถ้าให้ผู้ชายมาร่วมตัวกันก่อน ตอนนี้สุเพิ่นก็ยังเคลียร์งานอยู่อันพระธาตุเจดีย์พุ่นเนาะ เพราะว่าดูความเรียบร้อยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นสิได้เก็บกระดูกเนาะ ก็เลยดูความเรียบร้อยก่อน
ตัวสิเละเอาเจ้าก็ได้หนึ่งเขา ถ้าหมอใหญ่นี่เขายังว่าเขาไปตั้งจอกแขนนั่น ได้
อันนี้คือทำอะไรคะ
น้ำนมจีนจ้า
โอ้
อืม
ตองปลาแดกตองกลาง
กะหัวปลา ตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกันบ่
บอบอตัวนั้น
มาพร้อมกันบ่
ตัวนั้นหนึ่งได้เลยตัวนั้นตัวนี้ฮะ โคกใหญ่ไรมันบ่แตก
อืมมันก็หมื่นไปหมื่นมาอยู่นี่
คอยละซื้อโคกหินนะสามร้อยหกสิบ
แม่น
อยู่ที่นั่งนักนะ
อืม
อืม บ่ได้ซ้ำผู้เดียวเจ้าน่ะพอดีครัวน้อยข่อยกับพอดีละสาว
แม่น
มันบ่ได้ใหญ่ได้มันซ้ำนี่
มันหนัก
นักปากมัน
มันตำแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาขัวก็แหลกไว้ไว้
มันหนักเขาเราบ่มัก
ข่อยว่า
พอละมักได้มักเวลาไปแกงนะเขาตั้งไปแกง
ตำซุ่มเครื่องแกงนี่ละสาวแหลกไว้แหลกฮอดเม็ด
มักมักเล็กเม็ด
บ่ไปกินอยู่ไทยน่ะ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง หลังจากซื้อปลามากก็ ล่อล่อล่อพอครัวมากก็ยังโบเห็นไผมาเนาะพี่น้อง ถ้าเพลงก็สิขูดเกล็ดถาก่อนเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ
แต่ละนอ
ขูดเกล็ดถาอื้อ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 โอ้ยนึกว่า
โอ้ลูกไปเสีย
นึกว่าเย็ดสมะเล่ยังอยู่
ตาย
<laughs> ดีดเกลือเขา
โอ้ยแค่ง่ายสาก
มันแล้วยังว่าสากแล้วจะจ่อยอยู่กันยังว่า
ไอ้ผ่ายังเห็ดสากแล้วนี่
โอ้ผู้ใดก็ขึ้นขึ้นอยู่ต้องเฮือนน่ะ มาเด็ก
แล้วแต่หอกหัวปลาขอคอยดู
อืมปลาดีดเขา
ไปก็อยู่เรื่อง บอกกันหัวหยอกกัน
อันเมนูก็สิเฮ็ดอันพากันเว้ากันว่าสิเฮ็ดเอ่อลาบสดเนาะพี่น้องมันจังสิพอกินเนาะ จะมักกินอยู่กับไผลาบสด
อืม
หึ
ก็บ่ค่อยปานใดปลากระซังคอยซื้อได้
เฮ็ดเมนู
จ้ำเขาก็บ่กินอืม
เฮ็ดเมนูได้ก็บ่บ่โอเคบ่
บ่ค่อยเออบ่โอเค
อืม
แต่อันเผาเขายังกินพวกปลานะ
มาตำใส่กล่องวิดีโอเขาจะเอาเสย
ตำให้รสเป็นหยัง
อันลังเห็นโดนไหนโซ่บ่
ตำใส่กล่องเขาเสย กล่องโคเขาเจ้าก็สิได้ยินแต่เสียงตำได้บ่มบ่มบ่ม
โอเคเนาะซาแพงก็เซาะเก็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้สวานเนาะกำลังหั่นเนื้อ กำลังแล่เนื้อออกแต่ก้างพี่น้อง จักขวดสิเฮ็ดแนวได้กินแล้วเนาะยังตกลงกันบ่ได้ว่าซั่น
มันจืดเลย
บ่ก้อยก็จ้ำบ่จ้ำก็ก้อยบ่ก้อยก็ต้ม
อ่า บ่ฮู้เมนูแต่ฮู้แต่ว่าเฮ็ดขาว มันคือบ่ออก
ปลาเมากับคั่นกะทิแล้วแล้วเนาะ
ล้างกะทิแล้วล้างถ้วยล้างซ้ำ
เอาไว้กินเลยลูก
ล้างกระตุกกระตะ สบายดีสบายดีอุ้ย
เจ้าบ่เห็นกินระวังลูก นกไปโอ้ โอ้ไม่คือกินระวังระวังลูกน้องไป
เลย เออนี่
มึงระวังลูกพ่อมึงมัน ใส่พ่อมึงมัน ใส่พ่อมึงมัน มึงอีกระโดดเลย
โอเคพี่น้องมาฮอนนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อสบายดี